ทุกการตายมีเหตุผลของมัน ยินดีต้อนรับสู่ Run is Pain ช่องที่ไม่พาคุณหนีจากความยาก แต่จะพาคุณเข้าสู่แก่นของมัน ผมชื่อเพน และผมไม่ได้มาเล่นเกมเพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียว ผมมาที่นี่เพื่อสำรวจระบบ วิเคราะห์ pattern และเผชิญหน้ากับขีดจำกัดของการควบคุม ความอดทนและจิตใจ ผมเริ่มต้นจากความชอบในความยากลำบากของเกม Souls-like ไม่ใช่เพราะอยากโชว์ความเก่ง แต่ผมสนใจว่าทำไมเกมแบบนี้ถึงสร้างความรู้สึกบางอย่าง ให้คนที่เล่นมันได้ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความหลอน หรือแม้แต่ความภูมิใจเมื่อชนะบอสหลังจากตายไป 47 ครั้ง ช่องนี้จึงไม่ใช่แค่ช่องเกม ช่องนี้คือพื้นที่ทดลองของผม และของคุณ เนื้อหาในช่องนี้จะมีวิเคราะห์ boss fight ผมจะแยก pattern ให้คุณเห็นว่าบอสตัวนี้หลอกยังไง ล็อกจังหวะแบบไหน และจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการออกแบบมันคืออะไร Challenge Run ที่ไม่ใช่แค่ปั่น แต่มีเป้าหมายเช่น No Damage Run เพื่อศึกษาระบบ High Block หรือ Run แบบ อิง Lore เพื่อเข้าใจโลกในเกมผ่าน gameplay จริงๆ สรุป lore ในแบบของผมไม่ใช่แค่เล่าแต่โยงตีความวิเคราะห์เหมือนเราอ่านปรัชญาในโลก dark fantasy ส่วนคลิปไฮไลท์แบบตัดต่อมีจังหวะ ผมไม่ได้ตัดแค่เพื่อความไว แต่เพื่อให้ทุกวินาทีสื่อสารกับคุณ ผมอัดคลิปทุกวันเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มบางวันจะเป็นคลิป walk through หรือ commentary บางวันจะเป็นไฮไลท์สั้น หรือคลิปที่อธิบาย Mechanic เฉพาะจุดเช่น AI บอสนี้ถูกหลอกยังไง ทำไมจังหวะนี้มันต้องตายหรือเกมออกแบบมาให้คุณพลาดตรงนี้หรือเปล่า นี่คือช่องสำหรับคนที่ไม่พอใจกับคำว่า ยากโดยไม่มีเหตุผล ผมชอบท้าทายความคิด และความอดทนของตัวเองผ่านเกม เคยหยุดเล่นเพราะ Range แต่กลับมาอีก เพราะยังไม่เข้าใจว่าแพ้ได้ยังไง ต้องการสังคมเล็กๆ ที่มองเกมลึกกว่าภาพกราฟิก หรือเสียงเพลง และถ้าคุณคิดว่าทั้งหมดนี้มันจริงจังไป คุณคิดถูก แต่นี่คือเสน่ห์ของมัน เพราะ Run is Pain ไม่ได้เป็นแค่ชื่อช่อง แต่มันคือหลักการ ทุกเส้นทางที่เจ็บปวด มักจะมีบางอย่างรอเราอยู่ปลายทาง ดังนั้นอย่าลืมกด Subscribe และเปิดกระดิ่งไว้ เพื่อให้ทุกค่ำของคุณมีความตายใหม่ๆ มาเยี่ยม คอมเมนต์ของคุณผมอ่านไม่หมด ไม่ตอบทุกอัน แต่เก็บไว้วิเคราะห์แน่นอน เพราะคุณคือส่วนสำคัญในการทำให้การวิ่งครั้งนี้มีความหมาย แล้วเจอกันในคลิปหน้า บางทีผมอาจจะตายตั้งแต่นาทีแรก แต่ถ้าคุณเข้าใจว่าทำไมผมถึงตาย คุณก็เข้าใจสิ่งสำคัญของเกมนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง